สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ วันนี้ก็จะมีเป็นรถเก๋งนะครับผมในแบรนด์ TOYOTA Vios นะครับ คันนี้ได้เป็น Gen 3 นะครับ รุ่นเกือบๆสุดท้ายแล้ว คันนี้ได้รถปี 2015 นะครับผมได้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัว G เลยนะครับ ก็คือได้รองท็อปแค่ นิดเดียว คันนี้นะครับผมตัว G นะครับ ก็จะได้เป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะ แต่ว่าไฟตัดหมอกเนี้ยยังไม่มีมานะครับกระจังหน้าก็จะเป็นเส้นงานโครเมียมนะครับ โดยรอบอย่างนี้เลยนี่เรามีเส้นบนเส้นยาวแล้วก็จะเป็นเส้นสั้นด้านล่าง มันก็จะมารองรับกับ โครเมียมที่ในไฟตานะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้าทุกท่านเรามาเปิดราคาสุดพิเศษกันเลยนะครับ เพียงแค่ 250,000กับอีก9,000 บาทนะครับผมผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ประมาณสัก 5,000 กว่าบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเครื่องยนต์กันก่อน มาดูกันว่ารถปี 2015 นะครับผมจะมีอะไรยังไงแบบไหนมาหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเดิมนะเนี่ยเห็นรถไปพร้อมๆกันเลย เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น 1,500 VVTi นะครับ โดยรอบนี้คือเดิมนะ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าเรื่องของการปรับสภาพผิวเนี่ยก็คือมีการปรับสภาพผิวมาบ้างแล้วนะ เครื่องยนต์ก็มีการ รับประกันให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมกล้อง ECU นะครับ แบตเตอรี่แอร์ไฟนะครับ ทุกอย่างเรารับประกันให้หมดเลยนะครับมาดูด้านข้างกันต่อ สีโดยรอบก็คือโอเคนะ ก็คือมีการปรับสภาพผิวมาแล้ว แล้วก็ในส่วนของทางด้าน ล้อแม็กครับ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ขอบ 15 นะครับ ส่วนยางก็คือเป็นยางปี 24 นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้ว 4 เส้น มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ ส่วนมือเปิดก็คือจะเป็นสีเดียวกับ ตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ เราเดี๋ยวแวะมาดูแผ่นเพจกัน ปี 15 นี่แท้ตรงรุ่นเลยนะ แล้วก็สำหรับตัว G ตัว G เนี่ยก็จะได้เป็นเบาะ สีครีมนะครับ จะเป็นเบาะผ้าสีครีม แล้วก็ทางด้านคอนโซลนะครับ จะเป็นคอนโซลดำตัดกับสีครีมด้านล่าง สวยๆอย่างนี้เลยนะ โอเคครับ แต่ว่า Vios เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ได้จอไม่ได้กล้องมานะครับ นี่ครับด้านท้ายด้านหลังด้านหลัง นี่ครับสคบ เป็นรถ ลำดับที่ 3นะครับผมแล้วก็ราคา 259,000 ครับ ปี 2015 รุ่นปี 2015 นะครับผมจดทะเบียนมกราปี เท่าไหร่58จด 16 หรือเปล่าเอ่ย จด 16 หรือเปล่าเอ่ย <laughs> เดี๋ยวลองดูโดยรอบตัวรถกันนะครับ แล้วก็พอเป็น Vios โฉมนี้นะครับ ไฟท้ายเขาก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเจนอ่ะ อันนี้ก็คือ มันจะยังไม่มีงานโครเมียมข้างในนะครับปกติแล้วมันจะเป็น LED แล้วก็เป็นงานโครเมียมข้างในที่ว่าไฟท้ายตัวแพงของ Vios นะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกันนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติในโฉมเนี้ยไม่ใช่สมมุติเราของจริงเลยนะในปี 16 อ่ะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Gen 4 นะครับมันจะได้เป็นเครื่องยนต์ Dual ฝาขาวนะครับแต่ว่าคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใด นะครับ นี่ ล้อยางอะไรมีให้นะ เครื่องมือมีให้นะครับอันนี้คือล้อยางดันลอปตั้งแต่ที่ออกจากศูนย์มาเลย นะครับ เดิมโรงงาน ล้อยางอะไรถามว่าทำไมถึง ไม่ยอมเขาเรียกว่าอะไรบางทีแบบไม่ได้เปลี่ยนใหม่หรืออะไรเพราะว่า ในมิติของล้อแม็กหรือว่าล้ออะไรพวกนี้คือเขาสลับสับเปลี่ยนแค่ตอนยางระเบิดยางเสียแล้วก็ขับไปหาร้านยางที่ใกล้ที่สุดแล้วก็คือเปลี่ยนยางเส้นใหม่นะแล้วล้ออะไรก็คือเอากลับไปเก็บที่เดิมนะครับ นี่ครับตัว G ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ จับอยู่จึกแน่นอน มาเลยนะคือจับนี่คือจึกเลย นะครับ โอเคครับ ภายในคันนี้นะครับผมได้กุญแจรีโมทมา1ดอกนะดอกธรรมดา1ดอก แบบนี้เลยนะครับ นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายๆนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 210,000 กว่าโลนะครับถ่ายของเหลวจากทาง KR Smart Car ให้เลยเรียบร้อยพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ multifunction นะครับแต่ถ้าถามย้อนกลับไปที่เลขไมล์เนี่ย 200,000 กว่าโลเนี่ยมันเยอะไหมมันไม่ได้เยอะนะเพราะว่ารถตั้งแต่ปี 2015 นะครับปีนี้ก็ปี 24 แล้วก็ ถั่วเฉลี่ยก็ปีหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นก็จะเป็นวิทยุ CD MP3 นะครับใส่แผ่นได้อะไรได้เสียบ USB เสียบสายเชื่อมต่อมือถือนะครับ AUX ได้เลยนะครับผมแอร์ช่องแอร์นี่คือเขาดีไซน์มาที่ค่อนข้างจะตรงตัวคนขับหรือว่าถ้าปรับหนีไปก็คือจะเข้าช่องไปถึงคนหลังเลยนะครับมันก็จะเย็นเป็นพิเศษ แล้วก็ส่วนระบบแอร์นะครับปรับออโต้ได้ หรือจะปรับ manual ก็ได้เหมือนกันนะครับดูที่เราจะปรับแล้วก็แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ มีช่องวางของเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมก็จะมีเป็นตัว L เกียร์2แล้วก็มาเป็น D แล้วก็สามารถไดเกียร์ได้นะครับเบรกมือธรรมดา ช่อง ใส่ของนะครับเกียร์ด้านหน้านี่ไว้ใส่เอกสารอะไรได้เลยนะ โอเคครับแล้วก็จะมีเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่คืออาจจะมีบ้างร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตามอายุการใช้งาน มีกระจกสองหน้า นะครับผมทั้งสองด้านนะครับอันนี้เดี๋ยวเราหาที่ปิดมาใส่ให้นะครับเพราะว่ารออะไรอยู่ โอเคครับแล้วก็ฝ้าเพดานนี่คือไม่มีร่องรอยการเจิมมาเลยนะ ถือว่าสะอาดนะครับอาจจะมีขุยๆบ้างนิดหน่อย นะครับตามอายุการใช้งาน แล้วก็กระจกมองข้างก็คือจะได้พับ นะครับผมพับไฟฟ้าด้วยนะปรับเลนไฟฟ้าแล้วก็ได้พับไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวแวะดูด้านนี้นิดนึง นะครับ อ่ะโอเคครับ ทุกซอกทุกมุมทุกจุดดูได้ครับ เพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆก็จะได้ ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ของเรานะครับผมเปิดให้บริการทุกวันนะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็เปิดนะครับผมแล้วก็ เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับผมไม่ได้ไปไหนก็คือแวะเข้ามาดูรถได้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆในช่วงเทศกาลอีกด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆการโอนเงินนะครับผมจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มีการโอนเงินมีการจองออนไลน์นะครับ ต้องโอนผ่านบัญชีบริษัทกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์เท่านั้นนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับอ่ะฝากคันนี้กันไปด้วยครับกับ Vios Gen 3 นะครับผมปี 2015 เครื่องยนต์ 1.5 ตัว G ครับ กับราคาสุดพิเศษ 259,000 บาทเท่านั้นครับผมสนใจครับโทรมาได้ที่ KRsmartCar หรือแอดไลน์มาได้ที่ @KRsmartCar ได้เลยครับผมชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ และในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ